The Fire Horse Ignition รุ่งอรุณแห่งอาชาอัคคี และการจุดระเบิดพลังงานใหม่ เมื่อปีแห่งการจบสิ้น ส่งไม้ต่อให้ปีแห่งการพุ่งทะยาน สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวแสงสว่าง สายพลังงาน การตื่นรู้และนักเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่ที่ไม่มีการตัดสิน และพื้นที่ที่ทุกคำถามของจิตวิญญาณ จะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงระดับเซลล์ ในวินาทีนี้ขณะที่พวกเรากำลังยืนอยู่ณปลายเดือนพฤศจิกายน 2568 ผมอยากให้พวกเราลองหลับตาลงสักครู่ และสัมผัสถึงกระแสลมที่กำลังเปลี่ยนทิศทาง รู้สึกไหมครับว่า ความหนักอึ้งที่กดทับเรามาตลอดทั้งปีกำลังเริ่มคลายตัวลง และแทนที่ด้วยความรู้สึกตื่นตัวบางอย่างที่ร้อนแรงและทรงพลัง วันนี้วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 สารจากจักรวาลที่ส่งมาถึงเรานั้น เปรียบเสมือนเสียงแตรศึกที่ปลุกให้วิญญาณนักรบในตัวเราตื่นขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนปีปฏิทินธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนที่สุดในรอบหลายปี เรากำลังจะก้าวข้ามจากความมืดมิดของการจบสิ้น ไปสู่เปลวเพลิงแห่งการเริ่มต้น หัวข้อในวันนี้คือการถอดรหัสพลังงานของอาชาอัคคี หรือม้าไฟ The Fire Horse สัญลักษณ์แห่งปี 2566 ที่กำลังควบตะบึงเข้ามาหาเราด้วยความเร็วแสง เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะปีหน้าจะไม่มีคำว่าเดินทอดน่องอีกต่อไป แต่มันจะเป็นการควบทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่มีอะไรมาฉุดรั้งได้ เพื่อนๆครับ เพื่อให้เข้าใจพลังงานที่กำลังจะมาถึง เราต้องหันกลับไปมองสิ่งที่เพิ่งผ่านพ้นไปก่อน ปี 2025 ที่เรากำลังจะผ่านพ้นไปนี้ ในทางเลขศาสตร์สากล หรือ Numerology มันคือปีแห่งจักรวาลหมายเลข 9 Universal Year 9 เลข 9 คือตัวแทนของการบทสรุป การปิดฉาก และการชำระล้างครั้งใหญ่ Deep Detox นั่นคือเหตุผลว่าทำไมปี 2025 จึงถูกขนานนามว่า ปีแห่งการเขย่า The Shake Year มันคือปีที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายหรือ The Great Dissolver ละลายอัตตา ละลายความสัมพันธ์ที่หมดอายุ และละลายเส้นเวลาเก่าๆทิ้งไป มันเป็นปีที่เชื่องช้า หนักหน่วง และเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ต้องขุดคุ้ย แต่ปี 2026 ที่กำลังรอเราอยู่นั้น คือขั้วตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง ปี 2026 คือปีแห่งจักรวาลหมายเลข1 Universal Year 1 เลข 1 คือความถี่ของการเริ่มต้นใหม่ ปฐมบทใหม่ และการจุดระเบิดของเส้นเวลาที่รอการเปิดใช้งาน ลองจินตนาการภาพตามนะครับ จักรวาลตอนนี้เหมือนกำลังสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อรวบรวมพละกำลัง ก่อนจะพ่นลมหายใจออกอย่างแรง เพื่อผลักดันพวกเราทุกคนให้พุ่งไปข้างหน้าสู่ดินแดนที่ไม่คุ้นเคย และสิ่งที่ซ้อนทับอยู่บนพลังงานเลขหนึ่งนี้ คือพลังงานต้นแบบจากโหราศาสตร์จีนที่ทรงพลังและหาได้ยากยิ่ง นั่นคือม้าไฟ ม้าในปรัชญาตะวันออก คือสัญลักษณ์ของแรงเหวี่ยง ทิศทางและความกล้าหาญ ม้ารู้ดีว่าจะต้องวิ่งเมื่อไหร่ และจะต้องเปลี่ยนทิศทางตอนไหนด้วยสัญชาตญาณดิบ
และเมื่อม้าตัวนี้ถูกห่อหุ้มด้วยธาตุไฟหรือ Fire มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของแรงขับเคลื่อนที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ หรือ unstoppable propulsion พลังงานของปี 2026 จะไม่เชื่องช้าเหมือนงูที่ลอกคราบในปี 2025 อีกต่อไป แต่มันจะควบตะบึง หรือเป็นการ gallop ธาตุไฟจะนำมาซึ่งความสว่างไสวัย และความเร่าร้อนอย่าง intensity มันจะเผาผลาญความลังเลสงสัยให้มอดไหม้ และกระตุ้นให้เกิดแรงบันดาลใจในการริเริ่มสิ่งใหม่ ๆ หรือ fresh beginnings สารระบุชัดเจนมากครับว่า ในขณะที่ปี 2025 ขอให้เรารู้สึก หรือ feel ปี 2026 จะขอให้เราลงมือทำหรือ act ในขณะที่ปี 2025 ทำให้ตัวตนเก่าแตกสลาย ปี 2026 จะกระตุ้นให้เราประกอบร่างตัวตนใหม่ ด้วยความมั่นใจ a reactivation with confidence สำหรับหลาย ๆ ท่าน ปีหน้าจะรู้สึกเหมือนชีวิตถูกกดปุ่มเร่งความเร็ว หรือ accelerate โอกาสต่าง ๆ จะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ทางเลือกจะเรียกร้องความชัดเจนในทันที และสัญชาตญาณของคุณจะทำงานแม่นยำราวกับเลเซอร์ หมาไฟตัวนี้กำลังเชิญชวนให้คุณเลิกสงสัยในตัวเอง แล้วกระโดดขึ้นหลังมันเพื่อมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่ใช่ และขยายตัวอย่างแท้จริง และแน่นอนครับ การเปลี่ยนถ่ายพลังงานจากความหนักหน่วงของเลข 9 ไปสู่ความรวดเร็วของเลข 1 ย่อมส่งผลกระทบต่อกายเนื้อของเราในช่วงรอยต่อนี้ ผู้ที่ไวต่อพลังงานหรือ energy sensitives อาจจะกำลังรู้สึกถึงการ recalibrating ของร่างกายในรูปแบบที่ชัดเจน คลื่นความร้อนและการประทุของหัวใจ หรือ heat surge and heart chakra pulsations ธาตุไฟของม้ากำลังเริ่มกวนระบบประสาท คุณอาจจะรู้สึกร้อนวูบวาบ หรือหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นผสมความกังวล ความตึงเครียดที่ขาและบางส่วนของหลังส่วนล่าง นี่คือนัยสำคัญครับ ขาและสะโพกคืออวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่หรือ forward motion อาการปวดตึงบริเวณนี้คือร่างกายกำลังเตรียมความพร้อมที่จะวิ่งไปกับพลังงานใหม่ ความเหนื่อยล้าสลับกับแรงฮึด ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกหมดแรงเหมือนแบตหมด แต่จู่ๆก็มีไฟลุกโชนขึ้นมาอยากทำนู่นทำนี่ นี่คือการปรับจูนระหว่างการปล่อยวางของเก่าและรับพลังงานใหม่ ความดันในศีรษะและการเปลี่ยนแปลงการย่อยอาหาร เส้นเวลาใหม่กำลังทอดอนอนลงมาหรือ anchoring และร่างกายกำลังขับของเสียสุดท้ายจากปี 2025 ออกไป เพื่อนๆครับ ช่วงเวลานี้เปรียบเสมือนเรากำลังย้ายจากหน้าสุดท้ายของหนังสือบทที่ยาวนานและเหนื่อยล้า ไปสู่ย่อหน้าแรกของหนังสือเล่มใหม่ที่น่าตื่นเต้น
ปี 2025 คือปีแห่งการเขย่าเพื่อให้เราตื่น แต่ปี 2026 คือปีแห่งการจุดระเบิด Year of Ignition ม้าไฟตัวนี้ไม่ได้มาเพื่อพาคุณหนีปัญหา แต่มันมาเพื่อเป็นพาหนะ เป็นพันธมิตร ally ที่จะขยายความกล้าหาญในใจคุณ มันเชิญชวนให้คุณกลับมาเป็นผู้เขียนบท authorship ให้กับชีวิตตัวเองอีกครั้ง ไม่ใช่เขียนด้วยความกลัว แต่เขียนด้วยแรงบันดาลใจ และข่าวดีส่งท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือ พลังงานของดาวพุธที่เคยถอยหลังและสร้างความติดขัดกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากอิทธิพลนั้นแล้ว Moving out of retrograde influences แสงสว่างแห่งความหวังและความชัดเจนกำลังกลับมา ความเข้าใจผิดจะคลี่คลาย การสื่อสารจะลื่นไหล และความเชื่อมั่นจะกลับคืนมาสู่หัวใจของพวกเราทุกคน ดังนั้นในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการก้าวกระโดด อย่ามัวแต่หันหลังกลับไปมองซากปรักหักของปี 2025 นานเกินไป เพราะมันได้ทำหน้าที่ของมันจบสิ้นแล้ว จงมองไปข้างหน้า มองไปที่ขอบฟ้าใหม่ ที่ซึ่งม้าไฟกำลังรอคอยที่จะพาคุณทะยานไปสู่โชคชะตาใหม่ที่งดงาม และอิสระกว่าเดิม ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะขี่ม้าไฟ หรือกำลังลอกคราบงู ไม่ว่าเราจะอยู่ในปีเลข 9 หรือเลข 1 แก่นแท้ของการเดินทางนี้ยังคงเหมือนเดิม นั่นก็คือการตระหนักรู้ว่าเราคือผู้สร้างสรรค์เส้นทางเดินของจิตวิญญาณ และพลังที่ขับเคลื่อนม้าไฟตัวนั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือไฟในใจของคุณเอง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ จงกล้าหาญ จงตื่นรู้ และจงจำไว้เสมอว่า เราทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน We are one สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคน อาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามา เพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้อีกตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ